ก็สวัสดี คนดูทุกท่านด้วยครับพบกับผม New Happy Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเกมหนอนกระดุกกระดุกนี่นะครับ ดังมากกำลังฮิตในโลกโซเชียลนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็กดเข้าไปที่ ไปที่การต่อสู้นะครับ ก็เริ่มเล่นกันเลยนะครับ นี่ก็เก็บไปเลยพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สนุกมากๆเลยนะ นี่ตัวหนอนพวกนี้ก็ชนชนหน้าไปเลยนะครับ ถ้าเสียงเสียงแหบก็ขออภัยนะครับ มันเป็นหวัดนะครับหมูเกือบแตกแล้วไม่ล่ะอ้าวชิบหายแตกจำก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็แบบมีหลายแบบทีมมากเลยนะ แบบมีหลายแบบอาหารมีหลายแบบนี้นะครับ ก็จะสอนวิธีเปลี่ยนนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่พื้นหลัง พื้นหลังมีอยู่เจ็ดแบบนะครับ ก็จะเป็นแบบพื้นหลังสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็พื้นหลังสีฟ้าแบบนี้ สีม่วงเข้ม สีขาวๆไข่ๆนะครับ สีเขียวแล้วก็สีชมพู อันนี้ก็จะเป็นแบบฟ้าๆม่วงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับ อันนี้เป็นอาหารแบบธัญพืช เป็นพวกต้นไม้ พวกชีส พวกผักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบอันนี้นะครับ ผมก็จะเล่นให้ดูทั้งสามเลยนะครับ ทั้งสามแบบเลยนะครับ ก็จะไปดูแบบนี้ก่อนก่อนนะครับ ก็เล่นกันนะ นี่แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบไฟไฟแบบจุดๆไฟอย่างนี้นะครับ ประเทศไทยทำไมร้อนจัง ก็มีคำคมมาฝากด้วยนะครับ <laughs> มีคำคมมาฝากคุณด้วยนะครับ หน้าร้อนต้องยกให้ไทย น่ารักกว่าใคร ต้องยกให้เธอ เอาไม่แย่งกูเฉย ถ้าพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ย นี่แหละ คนอ่ะ นี่ผมเกลียดไอ้ตัวหนอนมาก น่าขยะแขยงมากเลย ไม่ใช่ตัวหนอนแบบ เป็นแบบไส้กรอกอะ หน้าแค่นี้มา สีรุ้งก็สวยนะ ผมจะเก็บตังค์แล้วก็ไปซื้ออ่าสีรุ้งแบบนี้นะฮะ นี่ ตัวหนอนบิ๊กเบิ้ม น่าจะที่หนึ่งเนาะไอ้นี่นะ นี่นะครับ ถ้าอยากเล่นกับผมก็แอดมา นี่ที่เจ็ดสิบเก้าตรงเหลืองๆเลยนะครับ ผมอยู่อันดับเจ็ดสิบเก้ามีอาหารอยู่ สี่พัน นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไปดูอันที่สองก่อน ไปให้มันไปชนมันก่อน เอาว่าจะไปชนเขา เนี่ย ไปชนมันก่อน แล้วก็จะไปเป็นแบบที่สองนะครับ แบบนี้ที่ผมเล่นไปตอนแรกนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะตุ๊กตาน่ารักน่ารัก เนี่ย ก็เล่นง่ายนะครับ เล่นคลายเครียดเนาะ เวลาทำงานเสร็จ ไม่มีอะไรทำก็มาเล่นได้นะครับ สนุกมาก เกมกำลังฮิต โหลดดาวน์โหลดฟรีนะครับ ไม่ได้เสียตังค์ไม่อะไรเลยเนาะ นี่ผมก็ฆ่าได้แล้วตัวนึง ไม่ใช่ตัวนี้เนาะ อีกอันหนึ่ง นี่ตรงนี้ เนี่ยน่ารักนะครับ ก็จะไปดูอันที่สามกันเลยนะ พอจะไปมันก็ฆ่าได้ นี่มาตำกูซี ถ้าพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็มีเสียงรบกวน เพราะว่าแถวนี้แบบบ้านนอกเนาะ นี่ก็จะไปดูอันที่สาม เป็นแบบ เอ้า ไปให้คะแนนอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ นี่อันที่สามนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบพืชธัญพืชเป็นผัก พวกแครอท พวกเค้ก ขนมปังแซนด์วิชอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นแบบนี้เนาะ เอ้าไอ้เหี้ยเนี่ยลืมบอก ถ้าสมมุติว่าถูกตัวเส้นแดงนี้ก็ตายนะครับ เป็นแบบนี้เลย นี่ก็จะแตกนะครับ ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ กับช่อง New Happy Channel นะครับ ขอคนละ เออ ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ